วางแผนมีครอบครัวหรือมีลูกควรตรวจสุขภาพก่อนเริ่มรู้ไหมทำไม
ก็เพื่อตรวจหาโรคทางพันธุกรรม แล้วก็ดูในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะครับในการตั้งครรภ์แล้วก็ดูความพร้อมในการตั้งครรภ์ของพ่อแม่ครับ
สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ตรวจไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ เม้งครับ อายุ 37 ปีครับ
เบเดค่ะอายุ 32 ปีค่ะทำไมถึงอยากตรวจสุขภาพนะคะเพราะว่าเราสองคนเนี่ยวางแผนที่จะมีน้องนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าเรามีบุตรยากหรือเปล่ามีโรคทางพันธุกรรมอะไรหรือเปล่านะคะแล้วเราสองคนเนี่ยก็มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วด้วยค่ะ
คิดว่าการตรวจมันสำคัญเพราะว่าเราต้องการดูในเรื่องของโรคและก็ความเสี่ยงต่างๆนะครับที่มีโอกาสในเรื่องของความเสี่ยงของการตั้งครรภ์
ก็เคยตรวจสุขภาพแล้วเมื่อ2ปีที่แล้วค่ะเป็นการตรวจภายในตอนนั้นเนี่ยประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะแต่หลังจากที่ตรวจแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ของผมก็เคยตรวจเชื้ออสุจิมาเนอะก็มีเรื่องของภาวะเสี่ยงเรื่องของเชื้อน้อยนะครับเพราะว่าการพักผ่อนแล้วก็ไลฟ์สไตล์ครับก็มีการปรับ ได้พบกับแพทย์เฉพาะทางนะครับเรื่องสูตินารีเวชนะครับเพื่อปรึกษาเรื่องการมีลูกครับ
สำหรับผู้หญิงเนี่ยได้ตรวจถึง 11 รายการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการอัลตราซาวด์ฮอร์โมนรังไข่แล้วก็ภูมิคุ้มกันหัดเยอรมันค่ะ
ครับของผู้ชายก็จะมีการตรวจเลือดนะครับแล้วก็มีการตรวจคุณภาพของเชื้ออสุจิด้วยครับทั้งหมดก็9รายการ อย่างแรกเลยก็คืองดการมีเพศสัมพันธ์นะครับ48ชั่วโมงครับ
ค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะงดเหน็บยาสอดยาหรือสวนล้างช่องคลอดก่อนรับบริการค่ะ
ถ้าไม่สบายมีไข้ก็รักษาให้หายก่อนเข้ารับบริการนะครับ
สำหรับผู้หญิงค่ะไม่ควรตรวจช่วงมีประจำเดือนนะคะหรือตรวจหลังมีประจำเดือนแล้ว7วันค่ะ
อย่าลืมงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนมาตรวจ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาไปเจาะเลือดตรวจร่างกายกันแล้ว
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราตรวจแพ็กเกจคัดกรองเรื่องของผู้มีบุตรยากเนาะคะของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้เจาะเลือดแล้วก็ได้ตรวจคัดกรองเรื่องของสเปิร์มไปแล้วเนาะคะหมอแจ้งผลเลือดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของคุณผู้หญิงนะคะไม่มีภาวะซีดอะไรเนาะคะเรื่องโรคติดเชื้อต่างๆที่เราตรวจการของ HIV ซิฟิลิสแล้วก็เรื่องไวรัสตับอักเสบบีก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเรียบร้อยแล้วเนาะคะแล้วก็ไม่มีภาวะเสี่ยงของเรื่องทาลัสซีเมียของคุณผู้ชายก็เหมือนกันนะคะตรวจไปก็ไม่มีภาวะซีดอะไรไม่มีความเสี่ยงทาลัสซีเมียโรคติดเชื้อก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเหมือนกันแล้วก็ผลสเปิร์มก็ปกติดีของคุณผู้หญิงตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดไปนะคะ
ค่ะ
มดลูกก็คือดูดีไม่มีเนื้องอกอะไรนะคะแล้วก็รังไข่สองข้างดูดีไม่มีซิสอะไรนะคะ
โอเค ถามคุณหมอนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราต้องวางแผ นก่อนมีน้องเนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลากี่เดือนคะก่อนที่จะมาตรวจค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเริ่มต้นที่จะวางแผนสามารถเข้ามาเช็คได้เลย สามารถตรวจได้เลยค่ะตั้งแต่ที่เราเริ่มต้นที่จะวางแผน
แล้วถ้าผลตรวจมันไม่ปกติเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการปรับหรือว่าต้องมีกินยาอะไรไหมครับ
สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ถ้าผิดปกติถ้าหมายถึงผลของสเปิร์มนะคะ ใช้เวลาตรวจซ้ำอีกทีสัก 2 เดือนค่ะ ช่วงที่เราใช้ในการปรับพฤติกรรมประมาณ 2 เดือน ปรับพฤติกรรมหมายถึงว่าก็เป็นช่วงที่เราต้องนอนพักผ่อนให้พอ กินให้ดี ออกกำลังกายที่เหมาะสม ทานแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ก็ควรที่จะงดทั้ง2อย่างเลยค่ะ แล้วก็มาตรวจซ้ำที่ 2 เดือนค่ะ
หลังตรวจไปแล้วอะค่ะต้องดูแลตัวเองยังไงต่อบ้างอะค่ะ
ทั้งคู่นะคะ หมายถึงก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรง ทานอาหารที่ดีครบ
อืม
5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนพักผ่อนให้พอนะคะ คอยจดเรื่องของประจำเดือนจะได้ดูช่วงตกไข่ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีการตกไข่ค่ะ
ควรจะต้องกลับมาตรวจซ้ำไหมครับถ้ามันยังไม่ได้ตั้งครรภ์แล้ว
ถ้าผลตรวจทุกอย่างปกติทั้งหมดเลยนะคะ ถ้ายังไม่ตั้งครรภ์ภายใน 6-12 เดือน ก็ควรที่จะเข้ามาตรวจซ้ำค่ะ แล้วก็มาวางแผนการตั้งครรภ์กันอีกทีนึงค่ะ
ก็ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ค่
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็วางแผนที่จะมีลูกอย่าลืมตรวจสุขภาพกันก่อนนะครับใช้เวลาไม่นานราคาก็ดีด้วยเพราะเราสองคนจองผ่าน HDmall
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถจองคิวหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ hdmall.co.th ราคาดีแถมมีโปรบ่อยๆ บริการเต็ม 10 แน่นอนค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ